ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องคู่คู่ทุกคน ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศนำเด้อพ่อแม่พี่น้อง ມື້ນີ້ชายใจก็เลิกงานแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ชายใจก็กำลังย่างสิไปຮ້ານຕັດຜົມพ่อแม่พี่น้อง นัดกับช่างตัดผมไว้พ่อแม่พี่น้อง ມື້ນີ້ກຳລັງເລີກງານ. คนดูเขาบอกเลื่อนเหรอ สบายดี เอ้า นางผึ้งอยู่ปะ นางผึ้งอยู่ปะ อ้าว นัดนางผึ้งไว้อ่ะ อุ้ยตายแล้ว อารมณ์เสีย อุ้ย ฮะ เอ้า อยากกินฝรั่งก็ไปหาที่ร้านสิจ๊ะ มาหาอะไรที่นี่ มาหาที่นี่มาเจอฝรั่งของแท้ละสิ ใช่ไหมคะ นี่เนี่ยค่ะ พ่อแม่พี่น้อง
ไลฟ์สดมาเลยเหรอ
เอ้า ก็นางเดินมาว่ามันนัดช่างไว้ 1 ทุ่มค่ะ เนี่ยพ่อแม่พี่น้อง นี่มีแต่ช่างสวยๆ งามๆ พ่อแม่พี่น้อง
ตายแล้ว
ตายแล้ว เนี่ยช่างประจำของชายใจพี่น้อง มีแต่นางงามดีนะพ่อแม่พี่น้อง ชายใจก็บ่ได้มา 1 เดือนเต็มๆ เนาะพี่น้อง เบิ่งแน่ เพิ่นยังติดลูกค้าอยู่ ชายใจก็บ่เป็นหยังค่ะ ชายใจก็รอได้ค่ะ ชายใจโสด ชายใจบ่มีลูก สิรอกินนมเด้อพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ นี่ก็มาสระแล้วพ่อแม่พี่น้อง กำลังจะสระผมเนาะ เนี่ยช่างประจำของชายใจพ่อแม่พี่น้อง รู้จักกันมาแต่ตัวโต ก็สนิทอยู่นี่เนาะ ก็สนิทตัวใหญ่แล้วค่ะ
ตอนนี้โตแล้วสิ
จ้า โตเลยจ้า โอ๊ย นางๆ นี่จะเกี่ยวคอใช่ไหม
ไม่ยังไม่ยาวเท่าไหร่เลยนะเนี่ย
ไม่ยาว เธอไม่ดูหูฉันนี่
รอบที่แล้วตัดเบอร์ 1 เบอร์ 1 ปะ
เออ รอบนี้ต้องเอาสั้นเลยนะ นางคือ มีทักมาบอกว่าสั้นเลย
มันจะสั้นอีกแล้วเหรอ
ก็คือข้างบนเอาไว้ยาว มันจะแบบไปสองข้างแบบว่า
โอเค จัดไป
ก็เหมือนที่ตัดทรงรูปให้เธอตอนนั้นนั่นแหละ โอเคป่ะ คือแบบฉันจะได้ ต้องเปลี่ยนลุคจ้ะ
งั้นข้างบนไม่ต้องตัด ตัดอันนี้ดี
นิดเดียวพอ เอาแต่ข้างๆ ฉันจะได้แบบ ฉันจะได้นั่งกิน พี่เอกบ้านนางผึ้ง
อืม
โอ้โห
ว่า
มาครับ นางผึ้งมันฉันอยากเห็ดปวกฉันยังไม่จบเลยอ่ะ
เออไม่ก็ไปนี่แล้วมันไม่มีมันได้แค่หน่อยเดียวก็เลยเดี๋ยวเอาจะเอาไปแบบมันไม่พอกินไหมก็เลยไม่เอามา
เออ แล้ว แล้ววันก่อนนะมีเพื่อนอยู่ที่ตลาดนะใช่ไหม
อืม
ก็ไปงานไปเดินมา
อืม
ก็ไหลมาแต่ว่าเขาบริขายเป็นโลเลยนะ
อืม
เขาเสร็จแล้วเขาใส่ถุงน่ะนะ
อืม
ถุงละ120บ่หรือ150มันไหลมาถุงเดียวพอมันบ่ได้
หายากเลยตอนนี้
แต่ที่บ้านฉันนะนะเขาเก็บกันแบบเป็นตะกร้าตะกร้าในตอนนี้นางพึ่ง
ฉันชอบเก็บแล้วฉันไม่ชอบกินเลย
แต่ว่าตอนนี้แกไอ้แม่ยังฝากมามันก็บ่ได้เห็นบ่ล่ะ
อืม
เขาบ่ให้ออกนอกบ้านที่บ้านมันกำลังระบาดหนักตอนนี้ ติดหนักเลยในวันหนึ่งเป็นร้อยนะเป็นร้อยก็ถือว่าหลายได้นะเพราะว่าแต่ก่อนโมเคยมีนะ
อืม
อืม โอ้ยมีแฮงมีแฮงพ่อแม่พี่น้องคุณหนวดหัวให้แซ่ใจคุณพี่น้อง มันปรับเองมันเนาะ
อืม ไม่เอา
น่าจะปรับเอง
ขาวแท้
สู้ๆค่ะผ่านไปแล้ว2 ชั่วโมง โอ้ย
ว่าแล้วใช่ไหมไม่ต้องใส่แล้ว
อ่าแต่ว่าพวกผู้ชมเขาก็สิงงที่เนาะพ่อพี่น้องว่า มีหยังตัดผมสระผมคือ2 ชั่วโมงบ่บ่แม่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเว้าเล่นกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง เว้าหยอกเว้าใหญ่เนาะพ่อแม่พี่น้องบ่เว้าก็บ่ได้หัว
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วจ้าขั้นตอนหนึ่งไปตัดกันเลยทีนี้พ่อแม่พี่น้อง พี่น้อง นี่ฮอตโตเนาะพ่อแม่นั่งเก้าอี้นี่ค่ะนี่กระจกก็งามเนี่ย เป็นงามดีๆดอกพ่อแม่พี่น้อง นั่งเสียผ้าคลุมสัน กับปลาอมชมพู
สับปลาต้องห้ามกินส้มตำห้ามกินของดอง
เนาะ
อืม เดี๋ยวปากเธอจะเปลี่ยนรูป สักปากสักสีปากให้เป็นสีชมพู
ตัดตัดออกไปค่ะตัดตัดออกไปค่ะ งอกสันนำบ่ต้องจงค่ะ ตั้งหงอกพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งมาเบิ่ง เบิ่งนำกันพ่อแม่พี่น้อง สร้างเพิ่นกำลังเริ่มตัด นางนี่มันดกคนบอก
ไม่ คือตอนนั้นฉันไปนั่น ฉันเช่ารถไฟ แล้วเขาบอกว่าเหมือนมันเป็นสะพานข้ามไทยลาว มันจะมีป้ายว่า ยินดีต้อนรับเข้ารับ
สู่ สปป ลาว
เออ ต้อนรับใช่ไหม ไม่ใช่ต้อนรับ ต้อนรับเข้า
ต้อนรับ
เออ ฉันอ่านถูก เออ
มันก็ถูกต้องเหรอ มันก็พูด ไม่ มันก็เหมือนกับอีสานกับเหนือเนี่ย ใช่ไหมๆ
ไม่เหมือน แต่คล้าย
คล้ายๆ กัน อ่ะ แบบว่าต้อนรับอะไรอย่างเงี้ยไง
เออ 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 นั่นแหละ ฉันก็จำได้แต่นั้นนี่ จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็คนแล้วก็เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะคะ เก็บรอบสุดท้ายแล้วจ้า
ที่จะไปเที่ยวอะไรนะ เที่ยวเขาอะไรสักอย่าง ที่เป็นวัดงามๆ น่ะ
หลวงพระบาง
วัดลูก วัดสวยๆ เก่าๆ อ่ะ เป็นวัดแบบโบราณอะ แต่สวยนะ แต่เป็นวัดโบราณ
เออ ไม่เลยนครหลวงเลยเหรอ เบิ่งแน่พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเอาใยแมงมุมมาลงผมชายใจ ชายใจเอิ้นใยแมงมุม
แม่นแล้ว
แม่นแล้ว แม่นแล้ว เฮ้ย แต่กลิ่นมันหอมดีนะเนาะ
ปกตินางจะใช้เจลไง วันนี้ไม่ใช้เจล ใช้นี่แบบดูเบาๆ ซอฟต์ๆ อะ
ใช้ไม้แมงมุม ใช้ไม้แมงมุมพี่น้อง แล้วแล้วเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเจอกันรอบหน้า เดี๋ยวรอบหน้าชายใจมา ชายใจสิมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ